สี่ราศีเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เตรียมตัวรอรับทรัพย์ เปิดดวงชะตาเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเวลาดวงขาขึ้นชะตาพลิกฟื้น แต่ละราศีจะปังด้านไหนบ้าง ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ สี่ราศีเตรียมตัวรอรับทรัพย์ก้อนโต ได้แก่ ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ชาวราศีพฤษภ เตรียมพบสิ่งใหม่ในการทำงาน ปรับเปลี่ยนวุ่นวายจะเริ่มส่งผลเดือนพฤษภาคม ทำให้เกิดข่าวดีในการทำงาน เตือนทำงานอยู่เบื้องหลังไปก่อน ต้องมีสติใจเย็น เตือนครอบครัวผู้ใหญ่เจ็บป่วยไปลงเชิงปรับปรุงต่อเติมบ้านให้มีเรื่องปวดหัวกับบ้าน เรื่องเด่นโชคลาภคนชอบลุ้นเสี่ยงเสี่ยง ราศีมิถุนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคม ชาวราศีมิถุน ดวงการเงินปัง แต่งานหนัก จังหวะโชคลาภก็มาแรง โชคลาภจากการค้า ส่วนแบ่งคอมมิชชั่น รายได้พิเศษเดือนนี้จัดเต็ม ได้เงินก้อน เรื่องงานเหนื่อยพอสมควร แต่ก็ส่งผลดี ความรักคนโสด ระวังเจอคนมีเจ้าของ ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ชาวราศีสิงห์ ดวงปังมีชื่อเสียง ดวงมีพลังโดดเด่นเรื่องชื่อเสียง หลังสงกรานต์ชื่อเสียงในการทำงาน วงการที่รับผิดชอบ โยกย้าย เลื่อนขั้นมีจังหวะดี เตือนมีเรื่องเสียเงิน วุ่นวายเรื่องทรัพย์สิน มรดก ที่ดิน ยังต้องระวังเรื่องคดีความ ฟ้องร้อง เตือนความรักพักไปก่อน ระวังสุขภาพ อุบัติเหตุ เรื่องเจ็บตัว ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม ชาวราศีธนู ดวงโชคลาภเซอร์ไพรส์ มีสิทธิ์ได้เงินถูกรางวัล ได้อะไรมาแบบไม่คาดฝัน คนชอบลงทุนเสี่ยงๆ เรื่องอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นไปได้ด้วย เป็นราศีที่จะขยับขยาย หลังสงกรานต์มีโอกาสลงทุนเติบโต และมีตัวช่วย ความรักสบายสบาย คนมีครอบครัว มีลุ้นมีบุตร เคล็ดลับการตักบาตรเสริมดวงชะตารุ่งเรือง การทำบุญตักบาตรนี้เป็นอะไรที่เบสิกมากๆ บอกเลยว่าถ้ามีโอกาสได้ตักบาตรสักครั้ง ด้วยความตั้งใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณอย่างแน่นอน โดยตอนที่ตักบาตรจะมีเคล็ดลับคือการตักบาตรให้ตรงกับวันเกิด เช่น คนเกิดวันอาทิตย์ให้ตักบาตรวันอาทิตย์ คนเกิดวันจันทร์ให้ตักบาตรวันจันทร์ เป็นต้น และถ้าจะให้ดีควรตักบาตรเป็นจำนวนคี่ เช่น หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ครั้ง แบบนี้จะเป็นอะไรที่ดีมากๆ แต่หัวใจสำคัญอยู่ที่ตอนอธิษฐาน หากมีความตั้งใจที่แท้จริง มีสมาธิที่มั่นคง จิตใจแน่วแน่ บอกเลยว่าการทำบุญตักบาตรนี้จะส่งผลอานิสงส์ให้คุณอย่างเต็มที่ไม่มีลิมิตแน่นอน หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ